ลาวพัฒนาแนวทางของเอ่อคุณนายเอี้ยงนะครับมื้อนี้ ยี่สิบห้า สิงหาคม เด่น ศูนย์ หก หนึ่ง สองตัว ศูนย์ หก ศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด หก เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ครับ สามตัว ศูนย์ หก หนึ่ง และ หนึ่ง หก เจ็ด เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ โชคดีเด้อพี่น้อง
พญาโอตปะองค์นาไข่ทองเรื่องงามอำไพข้าลำพนาคา พญาพหุสัจเจ้านาคาทรงสถิตลงมาชมพู่เจ้านาโค พญาจาขวุธองค์นาโควรกายใหญ่โตสีแสทรงงามพญาปัญญาเตชะทรงนามวรกายเหลื่อมงามเข้าพองนาคา ทั้งเจ็ดพระองค์ทรงเสด็จยาตราปกปักรักษาพระอุรังคธาตุงเอิงเอิงเอยชะเอิงเอิงเอิงเอยเอิง